มีใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาเราจะวางคลิปเนี่ยอยากจะวางเข้ามุมเนี่ยให้มันเข้ามุมได้แบบเป๊ะๆเลยอ่ะตัวเลขที่มันเป๊ะเลยเนี่ยมันจะวางยากใช่ไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันไม่ยอมวางเป๊ะๆให้เราอ่ะมันวางยากถ้าอยากวางง่ายๆจริงๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเล็งและอาจจะต้องซูมเข้าไปใช่ไหมหรืออาจจะต้องมาพิมพ์ค่าตรง Effect Control ตรงนี้เอาต้องไปนั่งบวกลบค่าว่าค่าไหนเนี่ยมันจะเข้ามุมพอดีใช่ไหมอย่างเงี้ยมันจะช้าใช่ไหมในคลิปนี้ครับผมจะมาบอกเทคนิคดีๆครับเกี่ยวกับการจัดวางตำแหน่งพวกนี้ให้มันแบบเป๊ะในระยะเวลาที่เพื่อนๆกดแค่ หนึ่งถึงสอง คลิกเองเนี่ยแล้วมันจะเป๊ะเลยอ่ะเออเดี๋ยวไปดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับสมมุติผมต้องการย่อคลิปเนี่ยสี่คลิปเนี่ยให้เข้าสี่มุมแต่ละมุมเนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราวางอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่เข้ามุมเป๊ะๆให้เราใช่ไหมอ่าถ้าเกิดเราย่อสี่คลิปเนี่ยมันก็จะมีขอบดำๆบ้างอะไรบ้างเพราะว่ามันไม่เป๊ะใช่ไหมวิธีการทำแบบง่ายๆเลยนะให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับคำว่า setting ตรงนี้เนี่ยใต้จอ preview ของเราเนี่ยนะกดเข้าไปแล้วให้เพื่อนเลือกคำว่า snap in program monitor นะกดไปเลยนะแล้วให้เพื่อนมากดที่แท็บ motion ตรงนี้นะแล้วให้เพื่อนลองเลื่อนดูเห็นไหมพอเราเลื่อนเนี่ยมันจะมีเส้นแดงๆอ่า snap ให้เราแล้วถ้าเกิดเราอยากเลื่อนไปไว้มุมเนี่ยครับเห็นไหมมุมเป๊ะทันทีแค่นี้เองคลิปเดียวง่ายๆไม่ถึงสองวิเอาลองคลิปนี้สมมติคลิปนี้เรายังไม่ได้ย่อใช่ไหมผมจะมาย่อครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วเราก็จับคลิปไปวางเข้ามุมเห็นไหม ลองย่อดูห้าสิบจับเข้ามุมโอ้โหอย่างง่ายอ่ะเอาคลิปที่สี่คลิปสุดท้ายย่อครึ่งหนึ่งจับวางเข้ามุมเห็นไหมผมทำยังไม่ถึงยี่สิบวิเลยเนี่ยเข้ามุมเป๊ะเลยแล้วเพื่อนๆมาลองดูตัวเลขตรง Effect Control นี่เห็นไหมมันเป๊ะเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบเออเป็นจุดทศนิยมเป็นตัวเลขแบบเออมีหลักหน่วยมีอะไรอย่างงี้นะอันนี้เป็นตัวเลขหลักสิบเลยอ่ะแบบที่มันเป๊ะจริงๆนะก็จะง่ายๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูได้นะครับ